สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกแล้วนะครับ ครูเกริกเกียรติไตรวัฒน์คุณากรนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เกี่ยวข้องกับอาหารแต่ครูจะไม่พูดถึงทางวิทยาศาสตร์แล้วนะครูจะมาพูดอีกแขนงหนึ่งนะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับทางศิลปะเกี่ยวกับความสวยงามนะครับซึ่งเราจะมาเรียนกันในเรื่องการจัดและตกแต่งจานครับเห็นเชฟหล่อๆคนนั้นใช่ไหมนะครับมาดูอย่างแรกกันก่อนนะครับความสำคัญนะครับของการจัดและตกแต่งจานอาหารนะครับมันมีอะไรบ้างอย่างแรกครับนักเรียนแน่นอนว่าอาหารที่มีการจัดและตกแต่งได้สวยงามนั้นจะทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกว่าอยากรับประทานพูดง่ายๆคือว่าเจริญอาหารนั่นเองบางครั้งเราใส่ใจกับการเสิร์ฟอาหารน้อยเกินไปใช่ไหมเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟให้พอกินได้แต่ถ้าเกิดว่าเราลองปรับเปลี่ยนเล็กน้อยใช้จานให้ถูกสีนะครับจับคู่สีกับอาหารได้อย่างถูกต้องจัดโต๊ะอาหารให้มีความสวยงามเพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็ทำให้สมาชิกภายในบ้านให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเราได้เห็นเขาก็จะรู้สึกดีกับอาหารได้มากขึ้นและแน่นอนอีกอย่างนึงครับนักเรียนถ้าเกิดว่ามีแขกมาที่บ้านเรานักเรียนดูข้อสามนะครับมันก็จะสามารถสร้างความประทับใจให้กับแขกที่มาพบเห็นได้ว่าเราตั้งใจทำให้กับเขาเป็นมื้อพิเศษที่เราเอาไว้เตรียมต้อนรับเขานะครับจัดจานพิเศษให้จัดผ้าปูโต๊ะผ้าปูจานสวยๆเตรียมแก้วเตรียมเชิงเทียนแจกันดอกไม้ให้นะครับคนพบเห็นจะรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นและอีกอันหนึ่งก็คือมันเป็นการสร้างสรรค์ผลงานและใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราสำหรับใครที่ชอบใช้ทักษะในเรื่องของศิลปะการจับคู่สีการ mix and match นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็สามารถนำความรู้เหล่านั้นมาปรับใช้ได้แล้วก็ทำให้ผลงานมันดูมีความสร้างสรรค์และแน่นอนไปดูข้อสี่ครับเมื่อเราใช้ความคิดสร้างสรรค์ความสามารถของเราทำลงไปแล้วถ้าเกิดมันออกมาดีเรามีทั้งความสามารถมีพรสวรรค์และพรแสวงในการฝึกฝนนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะกลายเป็นอาชีพซึ่งหารายได้หาเงินทองให้กับตัวเราได้และนักเรียนรู้ใช่ไหมครับว่าในปัจจุบันนั้นไม่ได้มีแค่คนอย่างเดียวนะครับที่กำลังทำงานแข่งกับเรา นักเรียนรู้ไหมว่าอะไรมาแข่งกับเราด้วย ปัจจุบันนะครับมีเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้า เอ ไอ เข้ามาแทนที่คน เอ ไอ ก็คือสมองอัจฉริยะของคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคิดแล้วก็ประมวลผลจาก Big Data ขนาดใหญ่หุ่นยนต์ที่มันมาทำงานแทนคนปัจจุบันมีหุ่นยนต์ที่สามารถเดิน สามารถต่อยเคลื่อนไหวได้ใกล้เคียงกับคนแล้วนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมาทำงานแทนคนแต่สิ่งหนึ่ง ที่ เอ ไอ และหุ่นยนต์จะทำหรือลอกเลียนแบบคนได้ยากเป็นในเรื่องนี้ครับนักเรียนความคิดจินตนาการนะครับอารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นศิลปะ ต่างๆเหล่านี้ เอ ไอ และหุ่นยนต์จะยังตามหลังเราอีกหลายปี ฉะนั้นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ เกี่ยวข้องกับอาหารดนตรีนะครับ พวกนี้จะยังเป็นอาชีพที่อยู่ไปอีกยาวนาน แล้วก็ได้รับผลกระทบจากเทคโนโลยีเหล่านี้น้อยอยู่นะครับ ฉะนั้นใครที่ยังจะเลือกเส้นทางในการที่จะเป็นเชฟหรือเป็น food stylist หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับอาหารหรือด้านศิลปะนะครับนักเรียนยังเป็นอาชีพที่น่าสนใจอยู่ และสุดท้ายครับนักเรียนมันเพิ่มมูลค่าของอาหารได้ เราต้องเคยทานร้านอาหารธรรมดาแล้วใช่ไหม ข้าวผัดหมูธรรมดาตามร้านทั่วไปครูไม่บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ต้นทุนแต่ละร้านแต่ละธุรกิจไม่เหมือนกัน ร้านอาหารทั่วไปนะครับ ข้างทางข้างถนนนะครับ ร้านอาหารตามสั่งเขาอาจจะขายข้าวผัดหมูในราคา สามสิบห้า บาทถึง สี่สิบห้า บาทก็ได้มันไม่เป็นไรเพราะต้นทุนเขาน้อย แต่กลับกัน ข้าวผัดที่อยู่ในร้านอาหารหรูๆอยู่ในโรงแรม จัดแต่งให้มีความสวยงามมากกว่า จานสวยกว่านะครับ รสชาติอร่อยไม่อร่อยแล้วแต่รสนิยมนะครับครูจะไม่ไปตัดสิน แต่ข้าวผัดในร้านอาหารหรูๆเรานั้น อาจจะขายราคาได้ถึงจานละ สองร้อย บาท มีความต่างกันของราคา สี่ถึงห้า เท่า มันเกิดจากอะไรครับนักเรียน มันมีมูลค่าอย่างอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับศิลปะ ความสวยงามเข้าไป ผู้ซื้อผู้ทานเขาเต็มใจจ่ายก็คือจบครับนักเรียนไม่มีถูกไม่มีแพงนะ ของแพงไม่มีต่อไปในโลกถ้าเกิดว่าเราถูกใจโอเคนะครับ อันต่อมาครับ มาดูหลักการจัดอาหารแบบคลาสสิกนะครับ เขาเรียกว่าการจัดแบบตัวที นักเรียนต้องเคยเห็นแหละ เยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเช่นตามร้านสเต็กนั่นเองนะครับ เราจะมาจัดกันแบบนาฬิกา อาหารหลักซึ่งก็คือเมนนะครับ จะจัดประจำในนาฬิกาก็คือประมาณเลขสามถึงเลขแปด อาหารหลักไม่จำเป็นต้องเป็นโปรตีนอย่างเดียวต้องเป็นเนื้อสัตว์อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ อาหารหลักคืออาหารชุดหลักที่เราอยากให้ได้รับรสชาติและโภชนาการอย่างหลักในจานตัวนั้นนะครับ อันต่อมาก็คือแป้งจะจัดไว้ตั้งแต่เลขเก้าถึงเลขสิบเอ็ด ก็แปลว่าเราก็ทานแป้งไม่ต้องเยอะมากใช่ไหม และผักนะครับจัดประมาณเลขหนึ่งถึงเลขสามนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นได้สารอาหารครบทั้งห้าหมู่ด้วย แล้วก็ทำให้ผู้พบเห็นนั้น รู้สึกว่ามันมีการจัดอย่างมีศิลปะ มีการจัดวางอย่างลงตัว ถ้าเกิดว่าเราโปะเนื้อสเต็กหมูลงไป เอาผักเนี่ยมาโปะทับมั่วไปเลย แล้วก็เอาเฟรนช์ฟรายโรยไป โดยที่ไม่มีทิศไม่มีทางบางครั้ง มันก็ทำให้อาหารนั้นดูไม่น่ากินนะนักเรียนเข้าใจความหมายครูใช่ไหมครับ อันต่อมาครับองค์ประกอบหลักของการจัดและตกแต่งอาหารครับ แน่นอนว่าก็ต้องมีหลักของมันใช่ไหม เราจะทำไปมั่วซั่วก็คงจะไม่ได้นะครับ อย่างแรกครับขนาดและก็สัดส่วนนะครับนักเรียน ถ้าเกิดว่าอาหารมันมีไซส์ใหญ่ มันมีสัดส่วนของอาหารเยอะอยู่แล้ว แน่นอนว่าเราจะเอาจานเล็กๆไปใส่มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ โดยส่วนมากแล้วนะครับ เราจะจัดในส่วนของอาหารทั้งหมดนั้นกินพื้นที่ของภาชนะไม่ว่าจะเป็นจานหรือถ้วยต่างๆนั้นไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีที่ว่างระหว่างอาหารกับภาชนะด้วยเพื่อทำให้อาหารนั้นไม่ดูแน่นจนเกินไป ถ้าเกิดมันเยอะจนเกินไปพูนขึ้นมาในเมื่อเรา ขยายในทางกว้างไม่ได้บางคนก็เพิ่มอาหารในแนวสูงแทนใช่ไหมครับผู้เห็นจะรู้สึกว่าทำไมมันดูเป็นกองกองขนาดใหญ่มันดูไม่น่ากินมันดูล้นเกินไปนะครับอันนั้นก็ทำให้ความอยากอาหารของผู้พบเห็นนั้นดูน้อยลงนักเรียนต้องเลือกใช้ภาชนะนะครับให้ไซส์มีความเหมาะสมกับตัวอาหารจะทำให้ตักได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เจริญอาหารมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอันต่อมาครับความกลมกลืนกลมกลืนในที่นี้มันมีทั้งในเรื่องของธีมใช่ไหม นักเรียนเข้าใจคำว่าธีมใช่ไหมครับรูปแบบชุดที่เราเอามามันก็ต้องเข้ากันในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเส้นลายต่างๆนะครับตัวสีสันก็เช่นเดียวกันนะครับจะมีการจับคู่สีอย่างไรให้มีความกลมกลืนนักเรียนต้องใช้ความรู้เรื่องศิลปะเข้ามาด้วยนะครับว่ามีคู่สีชุดใดบ้างหรือมันตรงกันข้ามกันที่เรียกว่าคอนทราสต์นะครับจะมีการจัดแบบไหนให้อาหารเราดูน่ากินมากยิ่งขึ้นก็ต้องใช้ศิลปะความรู้ในส่วนนี้เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องแยกนะว่าอาหารแต่ละชนิดนั้นควรจะใส่จานแบบไหนจานบางจานใส่อาหารประเภทคาวแล้วดูแปลกๆไปเพราะสีสันมันสวยงามเกินไปมันออกเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยเราใส่อาหารที่มันเป็นของคาวทับลงไปบางทีมันก็ไม่มีความเข้ากันนักเรียนก็ต้องดูลักษณะของจานผิวสัมผัสจานสีสันของจานกับตัวอาหารของเรานะครับว่ามันใช้สีหรือว่าลักษณะผิวสัมผัสลักษณะผิวที่เราเห็นจากภายนอกของมันมันมีความเข้ากันหรือเปล่านะครับเพราะมันจะทำให้อาหารนั้นดูโดดเด่นดูสวยงามมากยิ่งขึ้นและทำให้คนที่เห็นนั้นรู้สึกอยากอาหารหรือว่าเจริญอาหารได้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนั้นเดี๋ยวมาดูประเด็นต่อมาครับคือการเป็นเอกภาพมันคือความเข้ากันเป็นเซตเป็นกลุ่มเดียวกันมันมีเนื้อเรื่องสอดคล้องกันในการที่เราเลือกอุปกรณ์แต่ละอย่างนะครับมาจัดเป็นเซตเดียวกันนักเรียนมาดูตัวนี้นะครับโต๊ะเป็นไม้ ช้อนส้อมรวมถึงมีดสเต็กใช่ไหมมีดขนาดเล็กนะครับก็ทำมาจากไม้นะครับตัวจานรองด้านล่างก็เป็นไม้นะครับมีจานสีดำซึ่งทำให้มีการเล่นสีสันถูกไหมสีดำเข้ากับสีไม้ได้ดีแล้วก็ผิวสัมผัสของตัวจานก็จะไม่มันวาวจนเกินไปมีความขรุขระเล็กน้อยทำให้มีการเข้าธีมเข้าชุดกันนะครับมันก็ทำให้บรรยากาศโดยรวมดูมีความเป็นธรรมชาติแบบดูดี นะครับดูมีรสนิยมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับและการจัดก็ควรจะจัดอยู่ให้มันเหมือนเหมือนกันจัดอยู่ในเซตเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตของคนหนึ่งคนและแน่นอนการเตรียมเครื่องปรุงหรือเครื่องจิ้มของอาหารเหล่านั้นก็ต้องวางให้ใกล้กันกับอาหารชนิดนั้นเช่นบางครั้งเราเคยไปทานหอยจ้อและน้ำจิ้มบ๊วยถูกจัดวางไว้อีกจุดหนึ่งแล้วมันมีน้ำจิ้มที่มันเป็นซีอิ๊วขาวมาวางใกล้ๆเราแทนสมมุติเราทานหอยจ้อไม่เป็นนักเรียนเอาหอยจ้อไปจิ้มซีอิ๊วขาวมันก็กลายเป็นรสชาติมันผิดเพี้ยนไปอย่างนี้นะครับนักเรียนอันนี้คือครูพูดให้เห็นภาพง่ายๆในชีวิตประจำวันของตัวเรานะครับฉะนั้นเราก็อย่าไปวางสลับผิดจุดมันจะทำให้คนที่อยู่ในโต๊ะอาหารนั้นจิ้มนะครับเครื่องจิ้มหรือเครื่องปรุงที่มันผิดประเภทกันได้และทำให้อาหารนั้นรสชาติผิดเพี้ยนไปแล้วก็อร่อยน้อยลงนะครับเอามาดูประเด็นต่อไปครับนี่คือการซ้ำนะครับมาดูตามรูปตัวอย่างนะครับการซ้ำบางคนจะไม่เข้าใจการซ้ำคือการทำในแบบเดิม ซ้ำๆอาจจะซ้ำในเรื่องของลักษณะอาหารนะครับที่มีการจัดเรียงเป็นวงกลมวงกลมตามขอบนี่เหมือนกันอย่างเช่นการสไลด์แตงกวาวางไว้ตามขอบจานอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าการใช้วัสดุในการจัดตกแต่งจานเนี่ยคล้ายๆกันกับแบบเดิมอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูให้มาตัวปูโต๊ะเนี่ยจะเป็นไม้ไผ่สานใช่ไหม และภาชนะที่เอามารองจานก็เป็นไม้ไผ่สานในเช่นเดียวกันคนเห็นจะรู้สึกถึงความซ้ำสีสันที่มันเหมือนกันก็เข้าธีมกันเอาจานสีขาวมาใส่เห็นไหมครับนักเรียนมันมีความเข้ากันมีจังหวะของอาหารและดูตัวอาหารนะครับครูไม่มั่นใจนะน่าจะเป็นตัวแป้งอะไรสักอย่างนะครับแป้งเขาก็เป็นสี่เหลี่ยมจัดวางซ้อนกันทำให้มีจังหวะของตัวอาหารเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้อาหารดูน่าทานแล้วก็ดูมีการใช้หลักศิลปะบางอย่างเพิ่มขึ้นมาเสน่ห์ของอาหารก็ดูมีมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาครับจังหวะกับการซ้ำเมื่อกี้ใกล้เคียงกันนะครับนักเรียนดูในโต๊ะนะครับแต่ละโต๊ะแต่ละชุดของแต่ละคนที่อยู่ในโต๊ะนะครับจะมีการจัดวางคล้ายกันและดูในส่วนของตัวกลางของโต๊ะในเส้นแนวตรงนะครับที่พาดระหว่างโต๊ะไปมีการนำเชิงเทียน นะครับเทียนหอมนะครับมาใช้มีการนำแจกันดอกไม้และดอกไม้มาวางจัดเรียงกันไปนะครับซึ่งดอกไม้ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเหมือนกันหัวโต๊ะอาจจะเป็นดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่กินพื้นที่เยอะหน่อยแล้วก็ไล่เรียงกันไปซึ่งดอกไม้ก็อยู่ในสีแบบเดิมแจกันสีเดิมนะครับการจัดจังหวะแบบนี้จะทำให้ในโต๊ะอาหารดูมีอะไรพิเศษเพิ่มมากยิ่งขึ้นมันจะทำให้การจัดโต๊ะของเรานั้นดูมีการแบ่งสัดแบ่งส่วนนะครับและทำให้ผู้พบเห็นนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยในโต๊ะนั้นดูมีความสวยงามมีสิ่งพิเศษมากกว่าโต๊ะปกติโดยทั่วไปนะครับพูดง่ายๆคือว่าตอนนักเรียนจัดโต๊ะอาหารที่ทานกันในบ้านปกติเราจะไม่จัดเรียงแก้วให้แต่ละคนทานสมมุติเราทานข้าวที่บ้านง่ายๆนักเรียนลองเปลี่ยนครับ หาผ้าปูโต๊ะสวยๆมาวางที่บ้านของเรา หาผ้ารองจานนะครับมาจัดเรียงให้แต่ละคนสมมุติสมาชิกในบ้านเรามีสี่คนจัดวางให้แต่ละคนเรียบร้อยนะครับมีการเพิ่มนะครับแจกันดอกไม้ไว้ตรงกลางจัดจานแต่ละคนให้สีเหมือนกันลักษณะจานเหมือนกันแค่เพิ่มสิ่งเหล่านี้เข้าไปเล็กน้อยนะครับนักเรียนอาหาร ของเราโต๊ะอาหารของเราก็มันทำให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขของบ้านเราได้แล้วนะครับครูไม่คิดว่านักเรียนต้องไปทำโต๊ะแบบนี้ทานที่บ้านนะครับเอาแค่ตัวอย่างที่ครูพูดไปง่ายๆก็ทำให้บรรยากาศในโต๊ะอาหารของเรานั้นดีขึ้นมากแล้วนะครับต่อมาครับการเน้นครับนักเรียนเน้นนั้นอาจจะเป็นการเน้นทั้งในเรื่องของรูปร่างอาจจะเป็นการเน้นทั้งในเรื่องของสีสันเน้นในเรื่องของวัตถุดิบครับนักเรียนดูแตงโมครับแกะสลักให้เป็นรูปแบบเดียวกันขนาดมันเหมือนกันนะครับไล่เรียงกันไปซ้อนให้มันมีจังหวะมีการซ้ำใช่ไหมครับเน้นให้เห็นสีแดงไล่เรียงกันไป มีสับปะรดด้วยใช่ไหมมีมะละกอนะครับที่จัดวางอยู่มีการจัดวางให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเน้นให้เราเห็นอย่างชัดเจนนั่นมันก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งมันไม่จำเป็นว่าที่ต้องมีการทับซ้อนกันผสมผสานหลายสีสันมากเกินไปก็ได้นะครับแบบง่ายๆธรรมดาแบบนี้ก็ได้ถ้าเกิดนักเรียนทำที่บ้านแล้วเราจะแช่ผลไม้ไว้ให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องเราทานในบ้านนักเรียนก็หั่นแตงโมง่ายๆไล่เรียงกันเป็นแถวแบบนี้ไปนะครับในจานที่มีความยาวหน่อยแค่นี้ก็ทำให้อาหารของเราดูน่าทานขึ้นแล้วครับอันต่อมาครับความสมดุลครับนักเรียนความสมดุลครูอยากให้ดูในส่วนของปริมาณเป็นหลักนักเรียนดูภาพปูโต๊ะครับ สีสันคล้ายคลึงกันกับโต๊ะถูกไหมทำให้ไม่มีความโดดของสีสันมากเกินไปในตัวจานเห็นไหมครับสีก็มีความสอดคล้องและสีซ้ำกันกับผ้าปูโต๊ะในบางสีนะครับการจัดวางแต่ละจานนั้นก็มีการจัดวางที่ไม่แน่นจนเกินไปและมีพื้นที่ก็คือสเปซส่วนตัวของผู้ทานอาหารในจานนั้นๆอยู่โดยที่ไม่คับแคบอึดอัดจนเกินไปจะให้ศอกมาชนกันหรือว่าพื้นที่ของแต่ละคนนั้นมีความเหลื่อมล้ำกันในเรื่องของตัวแก้วหรือว่าเครื่องปรุงเฉพาะของใครของมันมันจะทำให้คนทานรู้สึกอึดอัดเห็นไหมครับนักเรียนแล้วก็ความสมดุลอีกอย่างนึงคือนักเรียนดูในเรื่องของแก้วน้ำด้วยนะครับการเสิร์ฟแก้วน้ำเราจะเอาไว้บริเวณมุมขวามือด้านบนของผู้ทานทุกๆคนนะครับเพื่อให้มือของแต่ละคนเอื้อมมือไปจับแก้วนั้นเป็นมือขวาเหมือนกันถ้าเกิดว่าคนหนึ่งเอาแก้วมาไว้ทางซ้ายคนหนึ่งเอาแก้วมาไว้ทางขวานั่งข้างกันมือเขาแก้วเขาทั้งสองคนอาจจะมาชนกันและทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับสิ่งนี้เองมันเป็นทฤษฎีง่ายๆที่เราไปปรับใช้ที่บ้านแล้วมันจะทำให้โต๊ะอาหารของเรามีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นด้วยมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วครับแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการรับประทานอาหารให้กับคนในบ้านรวมถึงแขกที่มาเยือนบ้านเราได้ด้วยครับอันต่อมาครับการตัดกันหรือเรียกว่า contrast นะครับนักเรียนมาดูสีสันของอาหารที่ครูหามานะครับสีดำเป็นสีที่เรียบง่ายและใช้ได้กับสีโทนสว่างได้เยอะแยะมากมายนะครับมาดูนะครับนักเรียนตัวจาน เป็นสีดำนะครับตัวเส้นนะครับก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันและแน่นอนมันจะมีอาหารที่สีโดดเด่นออกมาซึ่งก็คือเป็นการนำกุ้งเนี่ยไปคั่วพริกเกลือหรือว่าตามสูตรต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับสีจะออกมาเป็นสีน้ำตาลทองและแน่นอนสีเหล่านี้จะพุ่งออกมาจากสีดำได้อย่างชัดเจนทำให้ตัวกุ้งนั้นดูมีมูลค่าดูมีความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งสีนี้เองนักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ได้ไม่ใช่ว่าจานในบ้านของเราจะเป็นสีขาวหมดเลยบางทีมันก็ทำให้ดูเป็นจืดชืดน่าเบื่อใช่ไหมครับลองเพิ่มสีจานหรือว่าวัตถุดิบในการทำอาหารที่มันเป็นสีสันที่มันหลากหลายบ้างและก็ตรงกับความรู้ที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้ครับนักเรียนนักเรียนต้องทานผักให้ครบกี่สีครับนักเรียนห้าสีใช่ไหมฉะนั้นเองเราไม่จำเป็นที่ต้องโหเป็นสีเขียวเป็นสีแดงเดียวลองเพิ่มสีสันต่างๆซึ่งเพิ่มสีส้มเข้ามาบ้างนะครับเพิ่มสีม่วงเข้ามาบ้างก็ทำให้อาหารเราดูน่าทานมากยิ่งขึ้นได้นะครับอันต่อมาครับคือการใช้สีนักเรียนคงเห็นละก่อนหน้านี้คงมีสีสันเยอะแยะมากมายนะครับการเล่นสีสันนั้นแน่นอนนักเรียนก็ต้องมีการนำทฤษฎีในเรื่องของสีเนี่ยมาใช้ด้วยนะครับสีขาวกับสีดำเป็นสีที่ใช้ได้ง่ายแต่มันก็ต้องมีสีที่มันตัดกันออกมาอย่างชัดเจนเช่นสีขาวเนี่ยจะเหมาะกับสีที่มันคู่กันนะครับก็จะเหมาะกับสีที่มันเป็นโทนเย็นๆหน่อยซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นพวกสีออกไปทางสีบลูสีกรมท่าพวกนี้ใช่ไหมครับกับสีฟ้านะครับมันก็จะตัดให้ตัวจานนี้มีความโดดเด่นและแน่นอนเปอร์เซ็นต์ในจานนักเรียนดูนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นสีขาวไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันเป็นตัวอาหารที่เราเสิร์ฟเป็นเซตเล็กๆนะครับตัวอาหารจะดูมีมูลค่ามีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเพราะมันไม่มีสีที่มันคล้ายกันมาดึงความสนใจมากจนเกินไปนะครับอาหารเราก็จะดูแพงดูหรูมีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับการจัดจานห้าแบบพื้นฐานนะครับคราวนี้มาดูแบบพื้นฐานบ้างว่ามันจะจัดแบบไหนได้บ้างเมื่อกี้มันเป็นองค์ประกอบมันเป็นหลักไปแล้วใช่ไหมนะครับเอามาดูตัวนี้บ้างครับแบบที่หนึ่งครับคือการจัดแบบตรงกลางนักเรียนดูนะครับ มันไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันน้อยมากๆนักเรียนอาจจะไม่ชินนะครับในบางคนการจัดแบบนี้คือเขาเรียกว่าการจัดอาหารแบบเป็นเซตคือนักเรียนจะไม่ได้ทานอาหารเป็นจานเดียวแล้วอิ่มนักเรียนไม่มีใครอิ่มนะ ครูเกกียรติต้องทานแบบนี้ประมาณห้าจานกว่าจะอิ่มโอเคไหมนักเรียนอันนี้มันเป็นเพียงแค่หนึ่งในเมนูเซตนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเสิร์ฟอาหารอย่างอื่นตามมาเรื่อยๆซึ่งมีการไล่เรียงกันในเรื่องของรสชาติประเภทอาหารใดๆก็แล้วแต่เพื่อให้ผู้ทานนั้นได้รับอรรถรสในการรับประทานสูงสุดนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นอาหารส่วนหนึ่งของเซตเท่านั้นขนาดจะมีขนาดเล็กนะครับแล้วก็ตัวผู้จัดก็จัดมาไว้ตรงกลางนักเรียนเห็นไหมครับแล้วก็มีการตกแต่งรอบๆเล็กน้อยซึ่งอาจจะมีการเพิ่มซอสหรือว่าเครื่องจิ้มต่างๆลงไปในนั้นเลยโดยที่ไม่ต้องเสิร์ฟเป็นถ้วยที่เป็นน้ำจิ้มเข้าไปนะครับก็สามารถให้ใช้ส้อมเนี่ยตักอาหารแล้วก็นำไปจิ้มในส่วนของเครื่องจิ้มแล้วก็ทานไปได้เลยซึ่งก็มีความสวยงามแล้วก็มีเรื่องของรสชาติเข้าไปในจานจานเดียวกันท่านนักเรียนดูสีสันนะครับอาหารน่าสนใจมากเลย อันต่อมาครับเขาเรียกว่าการจัดแบบแนวโค้งหรือเป็นแบบตัว C นะครับโดยจะมีการจัดเป็นแนวโค้งบริเวณขอบจานนะครับและอาจจะมีจุดที่มันเป็นจุดแรกเริ่มซึ่งก็คือข้างล่างของนักเรียนตอนนี้นะครับโค้งมนขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ลดขนาดไล่เรียงกันให้เป็นความเรียวไปด้วยเพื่อความสวยงามนักเรียนจะเห็นองค์ประกอบหลักๆเห็นไหมครับที่เป็นสีขาวตรงนั้นอยู่ด้านล่างแล้วก็ไล่ความหนักนะครับให้มันเบาลงเบาลงเบาลงไปส่วนท้ายก็จะมีความเรียวสวยงามนะครับนักเรียนดูนะครับนักเรียนลองตัดบางอย่างออกไปนักเรียนเห็นสาระแหน่ไหม ที่เขาเอามาจัดนะครับ ตัดสาระแหน่ออกไป ตัดผักชีฝรั่ง ออกไปนะครับอาหารจานนี้จะดูสีทึมมากสีสันจะหายไปนะครับโครงสร้างองค์ประกอบของการจัดก็จะหายไปการจัดแบบนี้เขาเรียกว่าการจัดแบบลอกเลียนธรรมชาติครับคือมีการแตกกิ่งสาขาของก้านต้นไม้ออกไปนะครับเอาส่วนของปลายผักชีฝรั่งเนี่ยมาจิ้มเข้าไปด้วยนะครับแทรกเข้าไปจะทำให้อาหารนั้นดูกินพื้นที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นและเพิ่มความสดใสของสีซึ่งเป็นพวกสีเขียวสีเหลืองเนี้ยเข้าไปนะครับอาหารจะดูดีดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมให้นักเรียนด้วยนะครับบางทีเราเราเอาไปจัดตามเขาแต่เราลืมองค์ประกอบบางอย่างไปอาหารของเรามันก็จะดูแห้งๆล้นๆจนเกินไปเพิ่มสีเขียวเพิ่มกิ่งก้านเหล่านี้เข้าไปบ้างอาหารของเราจะดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับอ่านักเรียนเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับจะมีการเพิ่มบางอย่างออกมาเนี่ยเพื่อไม่ให้มันเป็นเส้นตรงอย่างเดียวแบบที่สามที่คุณจะพูดคือเป็นการจัดแบบเส้นตรงแต่มันไม่ได้ตรงแบบทื่อๆครับเอียงซ้ายเอียงขวาองค์ประกอบข้างๆก็ใส่เข้าไปด้วยให้มันเป็นแนวตรงตรงกลางจานหรือกลางภาชนะใช่ไหมแล้วก็มีการเพิ่มกิ่งก้านใบต่างๆอาหารเราจะดูกินพื้นที่ขึ้นสีสันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้อาหารนั้นดูมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะครับตัวต่อมาครับการจัดแบบวงกลมครับนักเรียนเรียงเป็นวงกลมนะครับตามแนวขอบนะครับของจานกลมนะครับแทรกด้วยอาหารต่างๆนะครับเข้าไปให้มีความสวยงามแน่นอนว่านักเรียนก็ต้องมีการจัดให้มันมีหลายๆผิวสัมผัสนะครับหลายๆประเภทหลายๆสีสันแล้วก็หลายๆรูปทรงในที่นี้ก็จะมีทั้งแบบแหลมๆใช่ไหม แบบกลมๆนะครับแบบที่เป็นผิวไหวเป็นอิสระต่างๆผสมผสานกันนะครับก็ทำให้อาหารนั้นดูมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับมาดูตัวต่อมาครับการจัดแบบตัว S นะครับนักเรียนจะเป็นการจัดโดยมีซอสเป็นหลักก็คือเราจะราดซอสลงไปเอาช้อนเขี่ยใช่ไหมนะครับหรือว่าจะใช้เครื่องบีบซอสก็ได้นะครับบีบให้เป็นตัว S ก่อนนะครับเพื่อเป็นการกำหนดสเปซคร่าวๆของการจัดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีการนำวัตถุดิบตัวหลักนะครับมาจัดวางไล่เรียงกันไปซึ่งตัวหลักอาจจะอยู่ด้านบนกระจายมาตรงกลางแล้วก็กระจายมาด้านล่างนะครับใดๆก็แล้วแต่ก็ได้หรือจะไล่จากหนักจากด้านล่างไล่ขึ้นไปด้านบนหรือบนไล่ลงมาข้างล่างก็ได้นะครับแล้วก็มีการสอดแทรกเข้าไปนักเรียนดูนะครับเห็นไหมมีการสอดแทรกนะครับ ในส่วนของใบผักต่างๆแทรกเข้ามาทำให้อาหารนั้นดูมีความสดชื่นกินพื้นที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับสีสันก็แปลกไปนะครับและการจัดสีสันของเซตนี้ก็ดูมีความหลากหลายนักเรียนอาจจะรู้สึกว่าโหครูมันดูไกลตัวมากเกินไปนักเรียนคิดว่ามีคนเอาการจัดแบบตัว S แบบนี้ ไปจัดไว้ในเมนูส้มตำอยู่ในร้านอาหารหรูๆไหมครับนักเรียนลองคิดภาพตามครู ถ้าเราจะเอาส้มตำ มาจัดเป็นตัว S แบบนี้ นักเรียนจะจัดได้แบบไหนครับ ครูให้เวลาคิดห้าวินาทีจินตนาการลองดู ในหัวของเรา มันจะทำให้กลายเป็นส้มตำได้อย่างไรเดี๋ยวครูจะพูดให้เรียนเห็นภาพ หมดเวลาครับ ซอสที่เราจะวาดเป็นตัว S ด้านล่างใช่ไหมก็คือเครื่องยำของส้มตำนั่นเองครับปลาร้าน้ำปลาใช่ไหมมะนาวน้ำตาลใช่ไหมครับนักเรียนพริกนักเรียนราดลงไปเป็นตัว S ไว้ก่อน ประกบด้านบนด้วยอะไรครับ มะละกอครับมะเขือเทศครับ ถั่วฝักยาวครับถูกไหมนักเรียนกุ้งแห้งด้วยก็ได้นะครับเพิ่มเติมลงไปแล้วก็เพิ่มผักที่แนมกินกับส้มตำเข้าไปด้วยเราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้นะครับเป็น inspiration ของเราในการผลิตอาหารเป็นแบบศิลปะของตัวเราเองได้มันไม่ได้ไกลตัวนะครับนักเรียนส้มตำอาจจะเปลี่ยนจากราคาสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทให้กลายเป็นจานละสองร้อยได้เลยสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ไกลตัวนักเรียนอย่าไปมองว่ามันไกลจนเกินไปนะครับเราต้องปรับประยุกต์อันนี้มันอาจจะเป็นอาหารทางยุโรปแต่เราลองเปลี่ยนเป็นของบ้านเราดูนะครับครูคิดว่ามันไม่ยากจนเกินความสามารถนักเรียนของครูเนาะมาดูแบบต่อมานะครับการตกแต่งอาหารด้วยซอสสี่แบบเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วแบบตัว S เนี่ยเขาใช้ซอสนะครับเป็นตัวกำหนดโครงสร้างคร่าวๆของการจัดนะครับแล้วแบบอื่นในการจัดแบบซอสมันมีแบบไหนกันบ้างการปั๊มซอสด้วยวัตถุผิวเรียบครับนักเรียนเห็นภาชนะ ผิวเรียบกลมๆตัวนั้นไหมนะครับเราจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมจะเอาเป็นสามเหลี่ยมอะไรมาก็ได้นะครับพอเราปั๊มลงไปปุ๊บนะครับเห็นไหมนักเรียนในส่วนของของเหลวที่มันอาจจะเป็นซอสนะครับหรือหัวน้ำหวานอะไรสักอย่างก็ได้นะครับพอเราปั๊มลงไปปุ๊บนะครับนักเรียนมันจะมีโครงสร้างคล้ายๆกันกับรากไม้ขึ้นมา เป็นวงกลมที่มีการสอดแทรกลายรากไม้อยู่ในวงกลมนั้น นักเรียนนำอาหารที่มีลักษณะวงกลมไปจัดวางตรงนั้นครับ เห็นไหมมีการซ้ำกันของโครงสร้าง ใช่ไหมครับรูปแบบอาหารมันซ้ำกันแต่ผิวสัมผัสของอาหารหลักของเรากับการจัดด้วยซอสนั้นมันคนละอย่างนะครับนักเรียนอาหารจะมีจังหวะนะครับมีศิลปะเพิ่มมากยิ่งขึ้นเห็นไหมนักเรียนมันมีมันเป็นวิธีง่ายๆไอ้ฝาตัวนี้นักเรียนเปลี่ยนจากฝาโอวัลตินที่บ้านได้ไหมเอามาปั๊มนักเรียนครูว่าทำได้นะครับเราใช้ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการเข้าไปเล็กน้อยอาหารเราจะดูดีเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยถ้าเกิดลองเปลี่ยนเป็นเมนูไทยๆเรานักเรียนเปลี่ยนเป็นอะไรบ้างครับ เมนูนี้ นักเรียนลองคิดดูสิ สมมติครูลองเปลี่ยนเมนูด้านบนตรงนี้นะครับให้กลายเป็นข้าวผัดต้มยำสมมตินะครับ ครูเอาน้ำต้มยำมาปั๊มลงไป แล้วก็เราก็พลิกตัวข้าวผัดต้มยำของเราที่เราแพ็คไว้ในภาชนะของเราใช่ไหมคว่ำลงไปครับแล้วก็ตกแต่งแบบนี้ก็กลายเป็นข้าวผัดต้มยำที่ดูมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นได้แล้วเห็นไหมนักเรียนง่ายๆแค่นี้เองนะครับใช้ความคิดของเราผสมผสานกับความรู้ในส่วนนี้เข้าไปมันจะทำให้อาหารมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับอันต่อมาการตีด้วยช้อนครับก็คือเราจะหยดนะครับซอสนะครับหรือว่าพวกน้ำหวานต่างๆนะครับซึ่งต้องมีความเข้มข้นแล้วก็เนื้อเนียนนะลงไปตรงกลางนะครับผสมผสานกันหลายสีหน่อยซึ่งสีก็ต้องแมทช์กันกับตัวอาหารของเรานะครับวางไว้ตรงจุดกึ่งกลางหรือจุดไหนก็ได้นะครับของตัวภาชนะนักเรียนเอาช้อนไปเคาะครับ สองถึงสาม ครั้งจนกว่าเราจะพอใจมันก็จะแตกกระจายออกไปนะครับทำให้สีสันมันมีการกระจายสีออกไปมีความสนุกนะครับภาษาทางศิลปะเขาเรียกว่าสีมันจะสนุกกระจายไปอย่างไร้ทิศไร้ทางนะครับเป็นสีเราคาดการณ์ไม่ได้และเราก็นำอาหารหลักของเรานั้นมาจัดวางเอาไว้อาหารก็จะดูพิเศษแล้วก็สวยงามขึ้นเยอะเลย อันต่อมาครับการหยดซอสเห็นไหมครับนักเรียน ก็ใช้ขวดซอสใช่ไหมหยดลงไปให้เป็นจุดกลมๆนะครับผสมผสานหลายสีสันลงไปแล้วก็มีการจัดเรียงอาหารหลักของเราลงไปในจานนะครับหรืออยากให้มันมีลักษณะพิเศษนะครับคล้ายหยดน้ำก็เอาวัสดุที่เป็นแหลมๆนะครับอาจจะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้มารูดผ่านไปมันก็จะมีลักษณะเป็นหยดน้ำมีการเคลื่อนไหวนะครับงานก็จะดูสนุกมีจังหวะมีความเคลื่อนไหวเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอันต่อมาครับการปาดซอสด้วยพู่กันครับภาพมันเคลื่อนไหวอยู่แล้วครูจะไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมนะราดซอสลงไปเอาพู่กันมาวาดนะครับแล้วก็เอาอาหารหลักของเราเนี่ยมาวางมันก็มีการเรียงร้อยเรื่องราวในอาหารดูทำให้อาหารนั้นมันมีความพิเศษเพิ่มมากขึ้นนะครับ เห็นไหมแค่นี้ก็ดูมีมูลค่าแล้วนะ อันต่อมาครับการจัดตกแต่งจานนะครับด้วยอาหารประเภทเส้นนะครับนักเรียน นักเรียนรู้สึกไหมเฮ้ย มันดูคุ้นๆกับอาหารที่เราทาน โอเคมันเป็นพวกเส้นสปาเกตตี้ใดๆก็ว่าไปนะครับเราอาจจะไม่คุ้นชินบางคนจะไม่นิยมทานนักเรียนลองคิดกลับกันครับด้านขวามือของนักเรียนครับบนหัวของครูเนี่ย นักเรียนลองเปลี่ยนนะครับ จากก๋วยเตี๋ยวต้มยำให้กลายเป็นเมนูด้านบน นักเรียนลองดูสิ ด้านรอบทั้งหมดที่มันเป็นน้ำอยู่ตรงกลางจานนั้นเป็นน้ำของก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะ และตรงกลางมันคือเส้นเล็ก ใส่ด้วยหมูด้วยผักด้านบน เสริมเป็นท็อปปิ้งลงไปนะครับนักเรียนว่าอาหารมันจะดูน่าทานไหมครับเพราะสีขาวๆของเส้นเล็กก็เป็นสีขาวใช่ไหม ตัวน้ำตกมันสีออกเข้มๆออกจะสีดำใช่ไหมมันก็มีการตัดกันของสีขาวและสีดำแล้วนักเรียนต้องลองใช้ศิลปะเข้ามาผสมผสานนะครับอาหารเราจะดูน่าทานขึ้นมากไม่จำเป็นว่าความสวยงามต้องไปอยู่ในอาหารที่มันเป็นอาหารยุโรปอย่างเดียวปัจจุบันมันไร้พรมแดนนะครับนักเรียนเราเอาศิลปะต่างๆเหล่านี้มาประยุกต์ใช้กับอาหารบ้านเราได้นะครับ อ่ะการจัดตกแต่งอาหารประเภทน้ำนะครับครูจะไม่อธิบายอะไรเยอะนะนักเรียนนะครับเราเห็นตัวอย่างไปเยอะแล้วนะครับ การจัดตกแต่งจานอาหารประเภทข้าวครับซ้ายกับขวาจะเป็นอาหารทางอาหรับนะครับข้าวจะเป็นข้าวเม็ดยาวๆพวกนี้ส่วนตรงกลางนะครับจะเป็นข้าวผัดปูบ้านเรานี่เองเห็นไหมครับนักเรียนข้าวผัดปูจานนี้อาจจะขายได้ถ้าเกิดเสิร์ฟแบบนี้นะอาจจะขายได้จานละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยก็ได้ เพราะมันดูมีมูลค่านะครับมีการนำใบตองมารองสีสันตัดกันอย่างสวยงามลักษณะอาหารถูกต้องนะครับร่วนๆนะครับแห้งๆแบบนี้นะครับดูรู้เลยว่าอร่อยแน่นอนแล้วก็เสิร์ฟกับเครื่องแนมต่างๆน้ำจิ้มพวกนี้นะครับอาหารมันดูมีมูลค่าครูไม่รู้อธิบายยังไงนะครับนักเรียนพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะ การจัดตกแต่งอาหารประเภทชุดครับหรือเรียกว่าสำรับนั่นเองเหมือนที่เราได้เคยเรียนไปนะครับภาษาบ้านเราจะเรียกเป็นสำรับใช่ไหมนะนักเรียนดูนะครับมีการตกแต่งมีการผสมผสานนะครับสีสันธีมต่างๆนะครับให้มีความเข้ากันนะครับภาชนะก็มีความคล้ายกันก็มีการทำซ้ำๆเห็นไหมอย่างเช่นซ้ายสุดของเราตอนนี้ก็เป็นข้าวแช่ เป็นอาหารมอญนะครับที่หาทานยากหาที่รสชาติดั้งเดิมยากมากเซตหนึ่งนะที่นักเรียนเห็นตรงนั้นน่ะ อาจจะเซตละเก้าร้อยเก้าสิบครับครูเคยเห็นคนขายเซตนี้นะครับนักเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแบบนี้เลยซ้ายมือของนักเรียนมันเกิดจากอะไรบ้างครับนักเรียนทำไมมันถึงมูลค่าเพิ่มเติมได้มันมีความสวยงามครับ มันมีมูลค่ามันมีวัฒนธรรมศิลปะอยู่ในนั้นเราไม่หาทานง่ายๆ เราเหนื่อยที่ต้องทำใช้ความคิดใช้กำลังกายนะครับใช้สมองเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่เราไปเพิ่มมูลค่าของอาหารได้นะครับจานนี้อาจจะขายเซตละเกือบ สองพัน บาทได้อันนี้มีขายจริงๆนะครับนักเรียนข้าวแช่แบบนี้นะครับการจัดตกแต่งจานของหวานครับนักเรียนมาดูนะครับโอ้โห สวยงามมากนักเรียนเห็นแล้วนี่ไงซ้ายส่วนของนักเรียนก็คือการใช้ช้อนเคาะใช่ไหม เคาะในส่วนของซอสใช่ไหมครับหรือเครื่องจิ้มให้กระจายแบบนี้แล้วก็เอาอาหารหลักของเรามาวางใช่ไหมตัวตรงกลางนักเรียนบางคนคิดออกแล้วเราจะเอาสีสันเนี่ย dot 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 เอาไว้แล้วก็เอาสีเนี่ยลากไปใช่ไหมครับเอียงจานครับนักเรียนตัวซอสมันจะไหลลงมาเองด้านขวามือสุดของนักเรียนอยู่บนหัวของครูตอนนี้เนี่ย ก็คือการเอาช็อกโกแลตครับนักเรียนแท่งช็อกโกแลตมารนก้นครับ จุดไฟแช็กรวนก้นปึ๊บแล้วก็เอาช็อกโกแลตวาดผ่านไปเลยซึ่งมันกินพื้นที่ในส่วนซ้ายไปหน่อยหนึ่งใช่ไหมมันไม่ตรงกลางแต่เขาตั้งใจครับเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะเอาอาหารหลักนั้นไปจัดวางตรงกลางแต่เหลื่อมๆมาทางขวาหน่อยมันก็จะมีการ balance ระหว่างทางขวาและทางซ้ายออกมาอย่างสมดุลและดูครับนักเรียนสีของช็อกโกแลตตัดกันกับจานสีขาวได้อย่างสวยงามมากๆเห็นไหมครับมันสร้างความสวยงามสร้างความประทับใจให้กับคนเห็นได้อย่างมากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอขอบคุณนักเรียนเป็นอย่างมากนะครับที่ได้ตั้งใจครูหวังว่านักเรียนนั้นจะนำความรู้ที่ครูให้ไปนะครับลองไปปรับใช้ไม่จำเป็นต้องทำสวยงามขนาดนั้นก็ได้แค่ในบ้านของเรานะครับจัดจานจัดผ้ารองจานจัดโต๊ะนะครับจัดเครื่องดื่มแก้วต่างๆให้มันตรงนะครับก็คือมุมไหนนะมุมขวาบนใช่ไหมของผู้ทานนะครับแค่นี้คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะรู้สึกถึงความแตกต่างผู้ที่มาเยือนแขกที่มาบ้านเราก็จะรู้สึกดีนะครับและแน่นอนถ้าเกิดบางคนมีความสามารถมีพรแสวงเพิ่มด้วยนะครับเราสามารถไปเรียนต่อเพิ่มเติมในสายอาชีพนี้แล้วก็เป็นเชฟนะครับหรือว่าเป็น food stylist ที่มีชื่อเสียงแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตนเองแล้วก็ประเทศชาติต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน